ถ้าซื้อชดเชยวันละ สามพัน บาทนะคะ ถ้านอน ไอ ซี ยู จ่ายให้ เก้าพัน แต่ไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วัน รวมแล้วไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วัน ก็คือนอน ไอ ซี ยู รวมกับหอผู้ป่วยทั่วไป แล้วไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วันต่อการพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่งนะคะ กรณีมีการผ่าตัดวางยาสลบหรือฉีดยาชาเข้าไขสันหลังเพิ่มให้อีก หมื่นห้าพัน บาทค่ะ กรณีเข้านอนโรงพยาบาลด้วยโรคร้ายแรงเฉียบพลัน สิบสาม โรค เพิ่มให้อีก เจ็ดหมื่นห้าพัน ถ้ามีค่ายากลับบ้านก็ให้อีก สามพัน บาท ถ้านอนหนึ่งคืนตามที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ ใช้บริการครบอะค่ะ ก็จ่ายให้อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ แล้วมีคุ้มครองชีวิตให้ด้วย สามหมื่น บาท
ในส่วนของชดเชยรายวันนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทต่อคืน ถ้านอน ไอ ซี ยู จะจ่ายให้ สาม เท่าไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วันก็คือคืนละ สามพัน บาทค่ะ รวมแล้วไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วันต่อการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่งนะคะ กรณีมีการวางยาสลบ หรือฉีดยาชาเข้าไขสันหลังนะคะ ก็จะจ่ายเพิ่มให้ ห้าพัน บาทต่อการพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่งค่ะ กรณีเข้านอนโรงพยาบาลด้วยโรคร้ายแรงเฉียบพลัน สิบสาม โรคนะคะ ก็จ่ายเพิ่มให้อีก สองหมื่นห้าพัน ค่ะ กรณีมีค่ายากลับบ้านนะคะ ก็จะเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน นะคะ ถ้าสมมติว่านอนหนึ่งคืนมีดมยาสลบแล้วก็เข้าด้วยโรคร้ายแรงเฉียบพลัน สิบสาม โรคนะคะ ก็จะรับเงินชดเชยไปทั้งหมด สามหมื่นสองพัน บาทนะคะ คือมีวางยาสลบ มีโรคร้ายแรง มีค่ายากลับบ้านนะคะ แล้วก็มีคุ้มครองชีวิตเพิ่มให้ด้วย หนึ่งหมื่นบาทค่ะ
จุดเด่น หก อย่างของชดเชยรายวัน เอ เอ เอช บี Extra หนึ่ง ค่าชดเชยรายวันเมื่อเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บจากอุบัติเหตุกรณีนอนโรงพยาบาลและ Day Case แบบไปกลับค่ะ สอง กรณีนอนรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในห้อง ไอ ซี ยู รับเพิ่มเป็น สาม เท่า สาม ค่าชดเชย ห้า เท่ากรณีมีการวางยาสลบ เช่น ฉีดยาชาเข้าไขสันหลังโดยวิสัญญีแพทย์นะคะ สี่ ชดเชย ยี่สิบห้า เท่ากรณีนอนโรงพยาบาลด้วยโรคร้ายแรงเฉียบพลัน สิบสาม โรค ห้า ค่าใช้จ่ายยากลับบ้านให้ หนึ่ง เท่าของจำนวนเงินเอาประกัน หก ชดเชย สิบ เท่าของจำนวนเงินเอาประกันกรณีเสียชีวิตค่ะ สิบแปด โรคที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็เบิกได้ของชดเชยรายวันนะคะ โรคที่หนึ่งนะคะ การสลายนิ่ว สอง การตรวจเส้นเลือดหัวใจโดยการฉีดสี สาม การผ่าตัดต้อกระจก สี่ การผ่าตัดโดยการส่องกล้องลาพาโรสโคปิก ห้า การตรวจโดยการส่องกล้องเอนโดสโคป หก การผ่าตัดหรือการเจาะไซนัส เจ็ด การตัดก้อนเนื้อที่เต้านม แปด การตัดชิ้นเนื้อจากกระดูก เก้า การตัดนิ้วมือหรือนิ้วเท้า สิบ การเจาะตับ สิบเอ็ด การเจาะไขกระดูก สิบสอง การเจาะช่องเยื่อหุ้มไขสันหลัง สิบสาม การเจาะ ช่องเยื่อหุ้มปอด สิบสี่ การเจาะช่องเยื่อบุช่องท้อง สิบห้า การขูดมดลูก สิบหก การตัดชิ้นเนื้อจากปากมดลูก สิบเจ็ด การรักษาด้วยรังสีแกมมา สิบแปด การรักษาบาโทลินซีสต์ ชดเชยรายวัน สิบสาม โรคที่จ่ายนะคะ โรคที่หนึ่งค่ะ กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือด สอง โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน สาม การผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ สี่ การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูก ห้า โรคไวรัสตับอักเสบขั้นรุนแรง หก โรคเยื่อหุ้มสมองและไขสันหลังอักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย เจ็ด แผลไหม้ฉกรรจ์ แปด ภาวะโคม่า เก้า สมองอักเสบจากเชื้อไวรัส สิบ การผ่าตัดลิ้นหัวใจโดยวิธีการเปิดหัวใจ สิบเอ็ด การบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรง สิบสอง การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่เอออร์ตา สิบสาม โรคคาวาซากิที่ทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนของหัวใจ เอกสารที่ใช้สำหรับทำประกันนะคะ บัตรประชาชน หรือถ้ามีทะเบียนบ้านก็เอาด้วยนะคะ หรือเด็กเนี่ยค่ะ อาจจะใช้สูติบัตรแทนก็ได้นะคะ พร้อมทั้งเซลฟี่ถ่ายรูปคู่บัตรของตนเองแบบนี้นะคะ หนึ่งชุดนะคะ สอง หน้าสมุดบัญชีธนาคารของผู้ปกครองหรือผู้ทำประกันถ้าไม่ได้สมัครพร้อมเพย์ที่สมัครด้วยเลขบัตรประชาชนค่ะ สาม เมลเบอร์โทรที่ติดต่อได้ เบอร์ที่ทำงาน สี่ ชื่อที่อยู่ที่ทำงานที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่ทะเบียนบ้าน ห้า ตำแหน่งงานอาชีพ ลักษณะงานที่ทำ อย่างเช่นขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย พวกวินมอเตอร์ไซค์เขาต้องใช้มอเตอร์ไซค์เป็นพาหนะ แต่ถ้าทำงานออฟฟิศขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของไปอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้นับนะคะว่าขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ หก รายได้ต่อปี เจ็ด น้ำหนักส่วนสูงของผู้เอาประกันและผู้ปกครอง กรณีทำให้เด็กนะคะ ถ้าซื้อคุ้มครองผู้ชำระเบี้ยด้วยนะคะ แปด ประวัติสุขภาพ โรคประจำตัว การสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ สารเสพติด หรือพวกเกี่ยวกับโรคที่เคยเป็นมาก่อนทำประกันนะคะ ก็แถลงด้วยค่ะ เก้า ผู้รับประโยชน์ถ้านามสกุลไม่เหมือนกัน ไม่ใช่สามีภรรยากันต้องแนบเอกสารพิสูจน์ความสัมพันธ์ เช่น ทะเบียนบ้าน หรือคนที่เป็นหุ้นส่วนชีวิต หญิงหญิงชายชาย ยกผลประโยชน์ให้กันนะคะ ก็ต้องมีความสัมพันธ์ว่าทำธุรกิจร่วมกัน มีหุ้นส่วนร่วมกันนะคะ ถึงจะยกผลประโยชน์ให้กันได้นะคะ
งวดนี้รวย